ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ผมคุณดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวเราพาไปร้านฟิล์มครับ เดี๋ยวจะบอกเส้นทางไปเรื่อยๆ ครับ ร้านติดฟิล์ม เดี๋ยวเราจะบอกเส้นทางไปเรื่อยๆ นะพี่น้องนะ เผื่อใครไปติด อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลตรังครับ โรงพยาบาลตรัง ก่อนถึงนะ ก่อนถึงโรงพยาบาลตรัง ไปติดฟิล์มครับ น่าจะติดปรอทนะพี่น้อง เพราะที่นี่เขาปรอททั้งเพอะ ที่นี่ก็ตะกี้ก็เจอปรอทครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย สี่แยกคลองติง ถ้าใครมาจากห้วยยอด มาจากรัมบูราก็ตรงไป ใครมาจากไอ้นานอนก็เลี้ยวขวานะ เดี๋ยวเราตรงเข้าเมืองอะพี่น้อง ไปเลยคนสวย โอ้โห ไฟเขียวแล้วยังคุยกันอยู่อีก <laughs> เดี๋ยวรุนเลย <laughs> นี่เข้าเมืองก็เข้าเมืองไปเลย ตรงไปตลอดเลยพี่น้อง ตรงลอดไปเลย ดู ดู ราชาลัยอะ ราชาลัยยางรั่วหัวเช้าแล้วนู่น ราชาลัยยางรั่วหัวเช้าเลย ขับรถยังไงยางรั่วหัวเช้าอะ ขับเหมือนที่เคยขับผ่านมา รั่วแน่ สามแยกวัดกุดครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์รถ จะน้อยน้อยนะครับวันนี้น้อยน้อยมากเลยในเมือง แทบจะไม่มีรถเลย ไอ้ถึงนี้ที่เห็นรถอยู่สองข้างทางก็มากินไอ้ติ่มซำครับ ติ่มซำ อาหารดีเมืองตรังอ่ะ เราไม่ค่อยได้กินอ่ะ แพงอ่ะพี่น้องแพง <laughs> กินยังไงอ่ะ หมดเลยนะถ้ามาวันหนึ่งค่าแรงหมดเลยที่ทำมัน นะครับปัญญาสามแยกปัญญาวิทย์เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย ถ้าเรามากินติ่มซำนะพี่น้องค่าแรงที่ทำไปทั้งวันหมดเลยนะในมื้อเดียว <laughs> ไม่พอไม่พอ <laughs> เป็นยังไงไม่รู้ชอบเอาเรื่องจริงมาคุยกันตลอดเลย เงียบทางนี้ไปโรงพยาบาลนะพี่น้องนะ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับรถจะน้อยน้อยมากครับ ปกติเป็นวันธรรมดาแล้วโอ้เยอะรถ แทบจะขี่ไม่ได้อะ เต็มอ่ะเต็มอ่ะ <laughs> อันนี้วัดอ่ะวัดอ่ะ What is this อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อ ถึงนี้มีไฟแดงอีกแล้วเหรอ ถึงนี้มีไฟแดงบ้างไม่มีบ้าง แล้วแต่อารมณ์เขา ติดไฟแดงอ่ะ นั่นเลยร้านฟิล์มอยู่ข้างหน้านั้นพี่น้องร้านฟิล์ม ไอ้ทางนี้ไปออกไอ้นู้นเลยไปกลับบ้านก็ได้ทางนี้ เขาเรียกว่าไอ้ทาง เลี่ยงเมืองนั้น ทางหลีกนายทางหลีกนาย ทางหลีกตำรวจอ่ะ ใครไม่อยากเข้าเมืองก็มาทางนี้ขี่ง่ายรถ มอเตอร์ไซค์รถกระบะ ขี่ง่าย ใครไม่อยากเข้าเมือง หน่วยร้านฟิล์มยังไม่เปิดอ่ะ ร้านฟิล์มยังไม่เปิดเลย ชิบหายแล้ว <laughs> เปิดไหมอ่ะวันนี้อ่ะ ไม่เปิดยังเบอร์โทรเดี๋ยวโทรก็ได้เดี๋ยวเพราะที่ตะเกียใช้มาติดฟิล์มนี่วันอาทิตย์นะ ดูร้านท่อเปิดนิดนึง โอเคนะ เดี๋ยวลงไปดูก่อน ก็ยัง
ที่มันไอ้
คิงปะกังมุงโตมา ที่มันเจม เจมน้อย
ที่มันไอ้เจมมันปู
อ๋อ เจออะ
แต่ว่าเห็นก็ไปกินตัวใหญ่ พวกนี้จะโดนลงสตอรี่เลยว่า
อ๋อ
นี่ แต่ว่าไอ้ตัวที่ว่าอยู่นอกกลุ่มมันลง ซึ่งผมไปเห็นพอดี
อ๋อ
ไปเก่งรถ ไปเก่งรถเลยว่า
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ร้านปิดเม็ด นี่ร้านนี้ที่เรามาทำท่ออยู่กับวันก่อน ที่เรามาทำท่อไอ้เหล็กขับคันเก่ามัน ท่อซิ่ง สุเทพท่ออะไหล่ ท่อไอเสีย สุเทพท่อไอเสีย อยู่ใกล้โรงพยาบาลตรัง อันนี้ก็ของช่างเอกประดับยนต์ครับ ร้านฟิล์มช่างเอกประดับยนต์ นี่เราคือช่างกำลังโมดิฟายอยู่ ปลอดกับปลอดไม่เลย ติดปลอดไม่เลย เดี๋ยวค่อยถามเลย ปลาหน้าติดเบอร์อะไร กลางๆ ติดเบอร์อะไร ให้เขาติดก่อน นี่เกี่ยวไม่นานวะ เตียงเตียงเด็ด ถ้ารอเอาเลย ถ้าเตียงเตียงเด็ด เพราะวันนี้วันอาทิตย์ไม่มีใครมารับเราอยู่แล้ว ช่างเอกประดับยนต์ เดี๋ยวผมตกใจคันนี้นะ ความขวัญเลยคันนี้ ความขวัญเลย อยากได้สักคัน อยาก คือว่าเป็นแบบสามล้อก็ได้ อันนี้ได้ล้อด้วยว่าเลย ความขวัญครับ ความขวัญ อยากได้สักคัน ไม่รู้กันราคาเท่าไหร่ไหนนี่นะ สี่ล้อก็สวย สามล้อก็สวย ตุ๊กๆ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองเสิร์ชเลยครับ ยี่ห้ออะไรรถนี้ เสิร์ชปีได้เราไม่เน็ตเครื่องนู้น สวยคันนี้ <coughs> เนี่ย ได้ขี่ตะมันนะ ได้ขี่รถคันนี้ได้ตะมัน ชอบเลยนี่ผม นี่ก็เอามาโมดิฟายใหม่เหม็ดครับ ผมชอบมากนี่ รถนี้จริงนะ ชอบ เข้าใจเลย เข้าชีวิตเลย ชอบใจเลย ชอบมากเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่ชอบส่วนมากมักจะไม่ค่อยได้ เพราะเราไม่มีตังค์กันพี่น้อง ไม่มีทุน <laughs> ไม่มีเบี้ย อยากได้ ผมชอบมากเลย ยิ่งถ้าเป็นสามล้อก็ชอบ ตุ๊กๆ <coughs> คันกี่บาทไม่รู้นายนี่นะ ไม่รู้คันกี่อะไร ถึงข้างหลังอันผมเสีย ผมชอบมันข้างหลังไปทำแบบเบาะหนังแบบรถเตี้ยใหญ่หน่อย ทำมาแบบรถที่เขาโดยสารนั้น แต่เราไม่ได้โดยสารเลยเนี่ย เราทำบันไดขึ้นตรงนี้ เราทำบันไดขึ้นข้างนั้น เราไม่ทำขึ้นใต้ เราทำขึ้นข้าง แล้วก็มุงหลังคา แม็กก็สวย ยางก็สวยเลย ชอบมากเลย ไม่รู้เครื่องกี่สูบไปนี่ จะเป็นเครื่องเบนซินครับ ซึ่งไม่รู้ว่ากี่เกียร์กัน ห้าเกียร์ ห้าเกียร์ ห้าเออ สี่วะ สี่เกียร์ นั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เกียร์ คือเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ นี่มาแต่มัน อยากได้ อยากได้ ถามว่าหนังโจ้ไหม หนังโจ้ครับ หนังโจ้บายๆ ผมอะไรอย่างกัน สวย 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 ยี่ห้ออะไรวะ DAISATSU อ่านไม่ออก <laughs> ชอบมากเลย ตุ๊กตุ๊กมันของดีเมืองตรังเลย ตุ๊กตุ๊กหน้ากลม อยากได้ตุ๊กตุ๊กมัน ถ้าผมมีตังค์จริงนะ ผมซื้อตุ๊กตุ๊กอันคันหนึ่งเลย ซื้อแบบนี้คันหนึ่งครับพี่น้อง ถ้าผมมีตังค์นะ แล้วก็ไอ้โบปะนี้ ไอ้ปะนูปะนัน ผมไม่แจ๋ว ผมเอาปะนี้นี่เก้ มันเก้เรา แต่บ้านเราเก้แต่มานั้น ผมอยากได้พวกนี้นี่ เห็นแล้วชอบแต่ทำไรไม่ได้ครับ ติดปรอทสีเขียวครับ เนี่ย ปรอทสีเขียว ไอครู ของดี ของดี นี่เบอร์ 80 เราติดข้างจอกอันนี้เบอร์ 80 ซึ่งเดี๋ยวข้างหน้าเราจะติด 60 เพราะข้างหน้าเราติด 80 ไม่ได้ กลางคืนแลไม่เห็นครับ สวย สีเขียว เบอร์ 80 เบอร์ 80
ทำไรไฟดับนะ อีก
เนี่ย อันนี้ก็สวยนี่ สีเขียวนี่ เห็น ช่างกำลังติดอยู่ครับ เดี๋ยวก็มาแลว่าสวยขนาดไหน ข้างหน้าผมเอาเบอร์ 60 ครับ ปรอท 60 ข้างหน้า ข้างหลังตีจก ตีตู้ ตีตู้เอาฟิล์มสีเขียวครับ เบอร์ 80 ข้างหลังก็เบอร์ 80 สีเขียวกัน ทั้งหมดก็ 3,000 เหลือ เกือบ 4,000 มั้ง เพราะว่าข้างตู้แล้วก็ข้างหน้า ข้างหน้าเนาะ ปรอทเบอร์ 60 ก็เจียวเวลาทำงานกลางคืนกัน ถึงกลางๆ นี่เอา 80 เมตร ราคาประมาณเกือบ 4,000 เลย ฟิล์มกล้องฟิล์มดีเลยครับ ฟิล์มอะไร ไอครู เดี๋ยวมาแลตอนติดเสร็จกันครับ ฟิล์มสีเขียว เบอร์ 80 ไอครู ข้างหน้า 60 <coughs> อย่างอีกข้างเลย ข้างขากว่า เดี๋ยวให้เขาติดเสร็จก่อนครับ เราเข้าไปในมุมในเลย แล้วขับรถกลับบ้าน 3,000 กว่าครับ ฟิล์มของดีอะ อันหน้าออกเป็นเขียวมรกตเลยครับ พอเราติดฟิล์ม กลางๆ ครับ กลางๆ หลังนั้นเป็นสีเขียวเม็ด ที่ข้างหน้ามันจะเอาเป็นเขียวมรกต เขียวออกคล้ำๆ เลย ช่วย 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 <coughs> นี่ไปไหนครับ ไปไหน ฟิล์มสีเขียวจ้า แหล่สดขึ้นไปใหญ่แล้ว เอฟซี อันนี้ก็ไม่มืดแรงครับ แหล่ก้อนมืด แหล่ไม่เห็นเลยถึงนี้ แหล่หลังไม่เห็นเลย มืดเกิน นี่ติดประหลอดกัน ติดที่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกดีเก้า ดีเขียว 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 อันนี้ดีเขียวนะ ช่วย โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม กล้องดีครับ ไอครู ไอครู เห็นว่า 3,000 วา เกต 4,000 มึง หัว 4,000 ได้มึง ติดกำลังกัน เด็กนู้ อาทิตย์เด็กถึงนี้แล้ว แต่ว่ามันพวกมาเอากำลังกันว่า ติดกำลังไว้ไหม กำลังกัน เป็นฟิล์มดำอยู่เลย 3,000 วา 4,000 ได้มึง โอเค คลิปนี้บ๊ายบายผม สวัสดีครับ